เผยอาการป่วยเป้ยปานวาด ล่าสุดแพทย์วินิจฉัยว่า จากการสอบถามคนใกล้ชิดนักแสดงสาวเป้ยปานวาด หลังเจ้าตัวได้โพสต์ภาพนอนบนเตียงผู้ป่วย และมีสายน้ำเกลืออยู่ที่มือ ทางคนใกล้ชิดได้เปิดเผยอาการของเป้ยว่า เนื่องจากก่อนหน้านี้เป้ยทำงานหนักมาโดยตลอด ทั้งถ่ายละคร ถ่ายรายการ ออกงานอีเวนต์ รวมไปถึงต้องดูแลลูกๆเองทั้งสองคน ทำให้การดูแลสุขภาพไม่ดีเท่าที่ควร เกิดการพักผ่อนไม่เพียงพอ ส่งผลให้มีอาการหน้ามืดเวียนหัว จะเป็นลมอยู่ตลอดเวลา และเป็นเรื้อรังมานานถึงสองปีแล้ว แต่ที่ตัดสินใจให้พบแพทย์ในครั้งนี้ คือเริ่มจากไปเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัวแล้วรู้สึกว่าอาการยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ จึงตัดสินใจไปพบแพทย์ ซึ่งแพทย์ก็วินิจฉัยว่าเป้ยมีค่าเลือดที่ไม่เป็นไปตามเกณฑ์ของคนปกติ คือมีค่าเลือดน้อยกว่าเกณฑ์ และมีเม็ดเลือดแดงมากกว่าเม็ดเลือดขาว ส่งผลให้เกิดอาการต่างๆกับร่างกาย และก่อนหน้านี้เป้ยก็มีอาการสภาวะโลหิตจางอยู่แล้ว ทำให้คุณหมอค่อนข้างกังวลเรื่องค่าเลือด จึงเสนอวิธีการรักษาโดยการให้ธาตุเหล็กเข้าสู่ร่างกายเพื่อที่จะได้ปรับสมดุลเลือดให้ดีขึ้น หรือให้เลือดเข้าสู่ร่างกายโดยตรง ซึ่งเป้ยเลือกที่จะรักษาวิธีการให้วิตามินและแร่ธาตุเข้าสู่ร่างกายก่อน โดยไปตามนัดมาเมื่อวันที่ ห้าถึงหก สิงหาคมที่ผ่านมา โดยหลังจากที่ให้ธาตุเหล็กเสร็จแล้วนั้น แพทย์จะให้รอดูอาการประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่ง แล้วจะนัดตรวจเลือดซ้ำอีกทีในวันที่ สิบห้า กันยายน ถ้าหากผลเลือดไม่ดีขึ้น ก็อาจจะต้องมีการถ่ายเลือดให้โดยตรง โดยคุณแม่สุดสตรองลูกสองนี้ก็ไม่ได้พักงานแต่อย่างใด ยังคงรับงานอยู่และเลี้ยงลูกๆทั้งสองคน ซึ่งคนรอบข้างก็ต่างให้กำลังใจดีมาก รวมไปถึงอดีตสามี ส่วนเจ้าตัวก็ไม่ได้กังวลอะไร และพร้อมที่จะสู้ ตอนนี้ก็เลยต้องปฏิบัติตัวตามที่หมอสั่งพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ หากมีอาการอัปเดตอะไรจะมาแจ้งอีกครั้ง ก็ขอให้คุณเป้ยไม่เป็นอะไรมากนะคะ ขอให้หายไวๆค่ะ ส่งกำลังใจให้นะคะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ